กูพูดอย่างนี้มาประมาณยี่สิบรอบไอสัตว์ปืนกูหมดเก้อชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไมมันไม่จัดปืนให้กู
กูมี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 
มันไม่จัดปืนให้กูรอก่อน มาแล้วได้แล้ว
แสดงว่าหมดคลัง
เจ็บตัว
<coughs>
เจ็บตัว
ยิงไม่โดนเลย
กูเจ็บตัว
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห
กวนเลิฟมันอยู่ เจ็ดแม่ มันเอากู ตายหนึ่ง
สวย
สัตว์มาดิจะวันเลิฟกูเหรอ ว้า คุยอะไรอ่ะเสื้อแดงคุยอะไร
เออ
เอ้ยโหด
อ่ะ เจ็ดแม่ ทำเพื่อนกูไอสัตว์ชายเสื้อแดงเฮีย
<coughs> ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ชายเสื้อแดงลงไปนอนตะแกรงแล้ว
เออ
เจ็ดแม่ตอนนี้กูรู้สึกเหมือนกูมีแรงไอสัตว์
เออ
ไอเฮียแล้วสไนกูแม่งราคา
อยู่กูสองตัว
ราคาแพงไอเฮีย
อุ้ย
โฟบ้าบิวโฟบ้า
โฟจัดเลยพี่ชายผม
เอา
เลียวโฟมาฟัก เอ้าหัวมึงไอ้ควาย บังอ่ะ เพื่อน โอ้โหจบเลิกเป็นเพื่อนบล็อกเฟซบล็อกเบอร์บล็อกไลน์ ไอ้ควาย
อุ้ย ไอ้โหด
เฮียกูโฟจัดเย็ดแม่คุย มาดิ โหแม่งเลี้ยวเข้ามาเก็ตให้ไวอ่ะ
<coughs>
นี่ไงมาดิ
กระสุนติดปีก
กระสุนติดปีกไอ้เหี้ยพูดจาไม่เข้าหูระวังหูฉีก
อันนี้อะไรพี่เลยบัตรพระประแดง
<laughs> ยังบัตรพระแดงมาเองเว้ย เหี้ยเลี้ยวโฟมาฟัก ก็ช่วยหน่อยเพื่อนไฮไลท์ครับ
เออ
โอ้
ไฮไลท์ฟ้าประธาน
ครับ
ไฮไลท์ฟ้าประธานไอ้เหี้ยโดนกูไล่ไปโรงพยาบาลคุยเอ้าไม่โดนหัว
อุ้ย
ชิบหายแล้วก็
อยู่คนละที่เลย
อัดตัวแล้วกวาดตัวแล้วมาดิ โอ้ยโอ้ยเรือโฟ เรือโฟจะตาย
แล้วถ่ายมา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 
<laughs> มาช่วยดิ
ไอ้เหี้ยเรียกโฟ
เรือโฟมาฟัก ตายหนึ่ง
หลังหลังหลัง
เย็ดแม่ ลูกก้าวกูบินเหมือนมีปีกไอ้สัตว์ใช่บิว
ชิบหายแล้ว
ถูกครับพี่ชายผม
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
ลูกก้าวกูบินเหมือนมีปีกยังบัตรอุดร
ชิบหายแล้ว
ไปลุยมันเพื่อน ยังบัตรอุดร จัดการมัน ตัดตัวไปแล้ว <coughs> สวยเพื่อน เจ็บอีกหนึ่งนะบวกคาร์บอยเจ็บนะ
อัดตัวไปแล้ว
ไม่โดน
ตาย
สวยเพื่อนเก่งมากอัดตัว number one จริงๆเลยว่ะเพื่อนเพื่อนกูไม่อัดตัว
อัด ล่าสุดกูยิงอัดตัว
number one
<laughs> ล่าสุดไปยิงอัดตัว
หน้ากู
กำลังไป
ติ๊กแล้วนะติ๊กนานแล้วมันดิ
มา ชาร์จ
ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันเพื่อน
ชาร์จ
ไอ้เอาหัวมึงอีกแล้ว
ไม่โดน
อ่ะตัว ตาย
เออ
สัตว์ เอฟ บี ไอ แล้วไงเฮียคนหลายใจสัตว์แม่ไม้มวยไทยไม้มาลัยคุย
มีมีในนี้
สละไอแรปไปดิแรปสละไออ่ะเพื่อนกูไปเข้าข้างหน้า
แรปสลาย
แรปสละไอเฮีย
ล่าสุดมีแรปสลายเฮ้ยน่ากลัว
กูกำลังไปกูอ้อมอยู่
แม่งมันออก
ไม่แล้วเวลากูอ้อมอ่ะไอสัตว์
เออต้องงั้นต้องงั้น
เวลากูอ้อมก็เหมือนกูตะล่อมอ่ะ
เออ
ก็เหมือนกูค่อม
ฮะ
ก็เหมือนกูเฮ้ยทำไมไม่โดนวะ โอ้ยเก้อ ไอ้เหี้ยกูเลียวโฟมาฟักจัดกี่คิวแล้ววะเย็ดแม่ไอ้เหี้ยไม่อยากจะโม้
วาย
เหี้ยพวกแม่งก็เหมือนพะโล้ไอ้สัตว์ มึงถามกูดิทำไม
ทำไมวะ
กูก็ไม่รู้ <laughs> กูให้มึงถามเหมือนกันเลย <laughs> ลุยลุยลุยข้างหลังพอดีกว่ามานี่ นะกู
กำลังตาม
โอ้ ได้ เลียวโฟเพื่อนกูชา
โอ้ ย
ไอ้สัตว์มึงเลียวโฟเพื่อนกูชา
ไอ้เหี้ยแม่งเลียวโฟ
เฮีย มาดิ โคตรมันไอ้สัตว์กูไม่เอาแล้วของไอ้เหี้ยนิวซีถ้าสะบัดจริงได้มันก็มันนี่หว่า
สวยเพื่อน เดี๋ยวผมเก็บ
โอ้นายเกิดไกลเกินนายตายอีกรอบมันอยู่กับผมดีกว่า
โอ้โห
<laughs> ผมจะได้ปลอดภัย เหมือนผมมีนายแล้วผมเก่งขึ้นไงไม่รู้อ่ะ
บัฟเหรอ
เออเหมือนบัฟบัฟประจำตัว โคตรเรียวโฟ เรียวโฟระยะไกล แดมยิงไม่โดนครับ เว้ยเอ้ย ต้องระวังตัวก่อนตอนนี้ แม่งมีคนจ้องจะยังโฟกูเอ้ยเลียวโฟกูมันจะเลียวโฟกู
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
อ่ะตัวแม่งจะมาเก็บ เว้ยสัตว์จะมาเก็บเหรอ
กำลังไปกำลังไปโอ้โหไม่วิ่งสักไกลเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยจะถึงไหมเนาะ โอ้โห
โอ้โหเหี้ยกูเป็นวัยรุ่นสองเอกมาสเตอร์กูอัดตัวแล้วเพื่อนกูล้มไอ้สัตว์แต่กูไม่กลัว
มันอยู่หน้ากูสองตัวเลยวะ เออ
เหี้ย ถ้าจะยิงให้ตายก็ต้องยิงตรงหัวให้มันชัวชัว ต้องเป็นแรปเปอร์ละ ไอ้เหี้ย
ล่าสุดยังเน
โอ้ยโอ้โหแรปเปอร์โดน sniper โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาเพื่อน เขายิงกันให้บึ้มบั้ม ตายหนึ่ง เพื่อน
อืม
คือเฮียอะไร energy energy ตื่นเต้นหน่อย กูจัดไปหัวสองแล้ว
ครับ
หัวสาม
ขวา ขวา
หัวสี่ หัวห้าไฮไลท์ไอ้สัตว์
โอ้โหแม่งเซฟ
ไอ้ควายกูโดนกูหลอกยิงไปสามตัวครับ
Get it.
Let's get it.
Take it.
เอ้ย กู level up คืออะไรวะ
ว่าแบทเทิลพาร์เนี่ย
โอ้ ปัญญาอ่อน ทำมันทำไมวะ มันคืออะไรกูยังไม่รู้เลย
<coughs>
ตายหัวห้า
รับเตะ
ลงมาปุ๊บกูเฉิดเลยวะเพื่อนไม่ได้จะโม้นะ
โอ้ อะไร
อ๋อ เพื่อนกูแตก โอ้ย เกิดยังอ่ะเพื่อนจะรับตี้
กำลังกำลัง
รักสูงเธอสวยที่กัดฟอมบ้านนอก ตาย หัวหกไม่อยากจะโม้
โอ้ รับรับ ไอเวน
หัวเจ็ดไม่อยากจะโม้ She can't do when I see need her. กูเหรอซูมอยู่ข้างหน้ากูอะ หัวแปด
เฮ้ยมึงไม่รับเตี้ยไอ้สัส
รับแล้วเพื่อน เจ็ดแม่ไอสัตว์ หวย กูโดนก็
เออกำลังไป โอ้โดนไอ้หนุ่มหัวแดง
In my head in my mind I wish you her
มาละ
เหมือนจะไฮไลท์ไงไม่รู้อ่ะแป๊บนึง ตัวหน้าหลัง ตายหนึ่ง วู้ ไอสัตว์ ไอเหี้ยแม่งเหลี่ยม ก็ก็
โอ้อะไรวะเออ
ไม่มีอะไรเพื่อน
เออ
ไม่มีอะไรเลยเว้ยมันไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะกูแค่เรียกไปงั้นน่ะไอสัตว์ กูแค่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเพราะอะไรบิว
อะ อะไรนะพี่
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
กูแค่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน
กูแค่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน
เพื่อนอย่าไปท้อนะเว้ย
อ๋อ
มึงเดินมาหากูเอ้า
เลยที่ไอ้ตรงนี้แม่งโคตรหนัวเลยเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างอยู่นะ
มันนัวทุกจุดอะตอนเนี้ย
อืม
ตายหนึ่ง
สวยเพื่อน
เฮีย
อ่ะเกิดละ
วู้ โดนได้ไงวะ
นี่นี่ในโพสในโพส นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้อะไรกูจะจะรู้ว่ามึงไหมเนี่ยเฮีย
ก็ mark ไปแล้วไอ้สัตว์
มองไม่เห็นดู
ไม่นี่รถ
ดูหลังโพสอยู่ไอสัตว์
โอ้ยเชี่ยรถแม่งเอาแบบมาเอากระเป๋ามาพร้อมอ่ะ
ตายเพื่อน ตายแล้วเจอกูคุยโคบ
รถแม่งพร้อมอ่ะโอเคสวย
<coughs> มาหน่อยดิ ตาย ก็หน้าโผล่เข้า นำมาโฟนลิงเงินเข้าตอนตีหนึ่งอีก
เอาแล้วเหรอ <coughs>
ไอบิวไปไหนวะ
เออครับพี่ชาย เจ็บคอพี่
<laughs> ตาย
สวย
Sorry
ล่าสุดบิวเล่นเจ็บคอ
แต่
นี่นี่นี่
เอ้า
อุ้ย
แย่งกันคมนะอย่างงี้
เอา
มาเยื้อง
บัตรอุดรนะครับตอนนี้
<laughs> ได้
เยื้องหลังบนหน่อยเยื้องหลังบนหน่อยเพื่อน
ได้มาดูแล้วกัน
เหี้ยเอ้ย
แม่งหัวเขียว
หลังเข้า
ข้างหลังข้างข้างหลังอีกสอง
หน้าหลัง หน้าหลังหน้าหลัง
เดี๋ยวเคลียร์หลังให้
หลังเจ็บ
เจ็บ
กูโดดมาแล้ว
โอ๊ย
หนัวจัดไอ้เหี้ย
หนัวจัดไอ้เด็ก
เออ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ ใครเป็นใครอะไรไม่รู้ยัดแม่ไอ้เหี้ย ตายหนึ่งเพื่อน
เฮ้ย
เคลียร์ให้ได้แค่นี้แหละ
ไอ้เด็กช่วยกู
เอาชีวิตรอด
โอ้โห
เอาชีวิตรอดเป็นยอดดีเพื่อนที่สิ่งที่กูจะสอนมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วตรงนี้สี่ตัวไอ้เนเข้า market
ไอ้สัตว์มันต้องเอาชีวิตรอดดิสไนกูแบ็คหมดแล้วเนี่ยไอ้ควย
โอเค
ถามไอ้บิวดิ now my phone ring อ่ะ
ยิง
จริงครับพี่ชายผม
สวย
เงินเขาตอนตีหนึ่งอีกอ่ะ
สเปโฟเป็นรอบที่สอง
ทำให้พวกมึงอึ้งดิ
ตรงนี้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 
ทำไมบิวเข้าใจกูแต่ไอ้เกอร์ไม่เข้าใจอ่ะ
พี่ก็ไม่เข้าใจนะ
เออ
<laughs> ไอ้เกอร์หัวร้อน
เหยียดแม่ มึงนั่งใกล้ๆขวดน้ำฟาดแม่งหรอก
ไอ้สัตว์
เอ้ยไอพวกกากามันบ่นอะไรกันวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอาร์ตมาเหรอ ตายหนึ่ง
เออ โอ้
มึงมาเกิดใกล้ๆกูดิเกอร์
กูบังคับได้ไหมล่ะ
โอ้โหเรียบร้อยทรงจินนูเย็ดแม่
โอ้ย
I can see ว่าชีวิตกูเปลี่ยนไปจากเงินศูนย์ในบัญชีและตอนนี้มันเปลี่ยนไป Told you I'm the one มันไม่มีวันเปลี่ยนไปแต่คนบางคนมันก็เริ่มเปลี่ยนไป I'ma let you keep gone แต่กูไม่คิดหรอกมันไม่ยากมันก็จิ๊กซอว์และกูนั้นไม่ quit หรอก กูอยากจะเป็นคนกล่อมในที่ตอนมึงนอน